เมื่อหลานจะขโมยสูตรลูกชิ้นสุดหวงแหนของอาม่ามาทำเงินล้าน EP 16 จากกระแสน้ำจิ้มที่ไม่มีชื่อที่หลายคนเรียกร้อง
ไม่รู้คือน้ำจิ้มอะไรจริงๆทุกคน
หอมๆเหมือนไม่เคยกินอ่ะน้ำจิ้มอันเนี้ยจิ้มนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะน่าจะซอสพริกอันนี้อร่อยโคตรอร่อย
วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะปักตะกร้าน้ำจิ้มตัวนี้ แต่คือจะเรียกน้ำจิ้มนี้ว่าอะไรดี ต้องบอกก่อนว่าเราได้ลองผิดลองถูกดูการทำน้ำจิ้มหลาย ๆ ที่จนได้มาเป็นสูตรน้ำจิ้มตัวนี้ แล้วพอเอาไปจิ้มกินกับหลาย ๆ อย่างดู คือไม่ใช่แค่จิ้มกินกับลูกชิ้นกุ้งหลานอาม่าได้อย่างเดียวนะ ไปจิ้มกินกับของทอดอื่น ๆ คือมันก็เข้ากันมาก ๆ อยากให้ทุกคนได้ลองกินน้ำจิ้มตัวนี้สุด ๆ ทุกคนจะบอกว่ามันมีความออกหวานนิด ๆ เผ็ดหน่อย ๆ ก็เลยมีชื่อเรียกนึงผุดขึ้นมาในหัว Sweet Chili แต่พอเราไป search ข้อมูลคำว่า Sweet Chili มันดันขึ้นเป็นน้ำจิ้มไก่ซะงั้น เอาไงต่อละทีเนี้ย แต่ก็ช่างเหอะ เราคิดว่ารสชาติของมันอะตรงกับคำว่า Sweet Chili มาก ๆ ที่แปลว่าน้ำจิ้มหวานและเผ็ด ถ้างั้นเราจะขอนิยามคำนี้ใหม่สำหรับแค่แบรนด์เราแบรนด์เดียวว่า Sweet Chili จะเป็นน้ำจิ้มที่จิ้มได้หลายอย่าง ไม่ใช่แค่ไก่ทอด ใครอยากจะลองซื้อไปจิ้มกับลูกชิ้นกุ้ง หรือไว้จิ้มกับของทอดอื่นๆก็ได้ ในราคาขวดละ 108 บาท เราปักตะกร้าไว้แล้วนะ หรือถ้าใครชอบแบบแซ่บๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดเราก็มีขายด้วยนะ กดซื้อได้เลย ฝากน้ำจิ้ม Sweet Chili กับน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะทุกคน